และตอนนี้เรามาอยู่ที่วัด
ท่าสะแบงเรามาตามตำนานเรียกว่าจะบอกว่าเอ๊ะจะเป็นตำนานได้ไหมผมบอกเลยว่าอนาคตคือตำนานแน่นอน
เพราะ
เพราะว่าเป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดร้อยเอ็ด
เท่าที่ทราบเนี่ยตอนนี้เขามีพระพุทธรูปที่อยู่ประจำวัดวัดเก่านะและย้ายมาเนี่ยร่วมๆเกือบ300
ครับ
ปีแล้วพี่
วันนี้เป็นวันดีวันมงคลเป็นวันอุดมฤกษ์อุดมชัย
ครับ
อุดมในพิธีได้รอพีมวลสารรุ่นอุดมทรัพย์ของวัดท่าสะแบง
วันนี้เหรอ
ใช่ครับ ผู้อุปถัมภ์ในงานคือมาดามเดียครับท่านปฐมาพรเตมียเวทอุปถัมภ์ในงาน
โอ้ เหรอ
ซื้อมวลสารมาเกือบพันล้านครับ
เอาวันนี้แบบเด่นๆเลยมวลสารที่บอกว่าเด่นเลยมีอะไร
สมเด็จวัดระฆัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่เป็นสิบสิบล้านนะ
เดี๋ยว
ใช่
ครับตอนนี้เรากำลังทำพระรุ่นที่ชื่อว่าอุดมทรัพย์
อืม
ของวัดท่าสะแบงของพระอาจารย์ต้อมนะคะ
ครับ
ทางวัดได้เป็นคนจัดสร้างเอง แต่ตัวเดียเนี่ยเป็นแค่โยมอุปถากในการมาช่วยดำเนินงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ถวายมวลสารทั้งหมดเนี่ย200 กว่าชิ้นเกือบ300 ชิ้นเนี่ยซึ่งมีมูลค่านับร้อยล้านนะคะ
โอ้โห
อื
โดยประมาณ
ม
ส่วนใหญ่โบราณจริงๆเขาก็ทำแต่เนื้อดินผสมเกสรเพราะว่าในสมัยโบราณมันเขาหวงแหนแผ่นดินแล้วมันเป็นกุศโลบายเอาไว้แก่ทหารในสมัยนั้นเพราะว่าคนโบราณมันแย่งชิงแผ่นดินกันเนี่ยแล้วสูงสุดของคนโบราณก็คือดินโลหะเยอะแยะเขาก็ไม่ได้ทำนะสมัยโบราณเขาก็เอาแต่เนื้อดินเพราะทุกอย่างมันเกิดจากดินแล้วมันก็เป็นกุศโลบายแต่สมัยโบราณน่ะพระไม่ได้สร้างพระมีแต่ฤาษีทั้งนั้น
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เขาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตามตำนานครับวันนี้ผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
และตอนนี้เรามาอยู่ที่วัด
ท่าสะแบงเรามาตามตำนานเรียกว่าจะบอกว่าเอ๊ะจะเป็นตำนานได้ไหมผมบอกเลยว่าอนาคตคือตำนานแน่นอน
เพราะ
เพราะว่าเป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดร้อยเอ็ด
และที่นี่นะครับเท่าที่ทราบเนี่ยตอนนี้เขามีพระพุทธรูปที่อยู่ประจำวัดวัดเก่านะและย้ายมาเนี่ยร่วมๆเกือบ300
ครับ
ปีแล้วพี่
เอาละฮะวันนี้เราจะตามตำนานนะครับพระอาจารย์ต้อมครับตามมาเลยฮะ
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามากราบสักการะนะครับหลวงพ่อแสนคำก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลองค์ท่านเนี่ยนะฮะอายุ1,000 ปีได้ไหม
ประมาณนี้ได้ครับ
นี่หูโก
พันปีเหรอ
เก่ามากครับใช่ครับ
มาจากไหนล่ะ
โดยปกติคมนาคมทางไหน
เรือเมื่อก่อน
เรือฮะเมื่อก่อน
เรือทางน้ำ
ทางน้ำ
ฮะ
วัดท่าสะแบงติดอะไร
ติดคลองติดทะเลติดแม่น้ำ
แม่น้ำชีครับ เมื่อมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น วัดมีความเจริญก็จะมีพระพุทธรูปเก่าๆก็จะได้อัญเชิญมา
แล้วปกติคนมากราบสักการะเพื่อขอพรเรื่องอะไรครับ
โอ้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นวัวหายควายหายลูกเรียนไม่ดีอะไรไม่ดีมาบอกมากล่าวท่าน ท่านช่วยได้หมด
โอ้แสดงว่าท่านใจดี
เรื่อง ยศเรื่องตำแหน่งเรื่องเงินทองถ้าจะมูนี่ต้องมาหาหลวงพ่อแสน
รอฮะ
ในละแวกนี้ครับ
โอเค
เดี๋ยวพาไปหาหลวงพ่อเลยอย่างใกล้ชิดเลย
จริงป่ะเนี่ย
เดี๋ยวพาพี่กอกับพี่โกบอยไปด้วยเลยไป
ไปฮะ
เหรอเดี๋ยวก่อน
ครับ
ได้ข่าวว่าที่นี่มีพญานาคอยู่ริมน้ำด้วยเหรอ
โอ้ใช่นาคอาศัยอยู่ไหนครับ
ในน้ำฮะ
ในน้ำ
ในน้ำครับวัดท่าสะแบงติดแม่น้ำชีครับโขงชีมูลแม่น้ำแห่งภาคอีสานเพราะฉะนั้นแล้วโขงก็มีนาคชีก็มีนาคครับ
อ๋อก็เลยมีการสร้างองค์พญานาคเอาไว้
อ๋อ
แล้วก็สร้างเสร็จสำเร็จเป็นองค์พญานาคคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหอีกแล้วเหรอ
จากการมาไหว้ณจุดนั้น
มาขอโชคขอลาภ
ผมอยากจะเห็นแล้วพี่ก๊อฟอยากเห็นพญานาค
สวยมากสวยมากสวยมากไปเราไปตรงนู้นกันดีกว่า
สวย
ไป
ได้ครับ
เชิญครับ
ครับ
เดี๋ยวพาไปไหว้หลวงพ่อแสนอย่างใกล้ชิดเลย
ครับ
โอ้ขอบคุณ
ได้เลยฮะ
โอ
มากขอบคุณมาก
้นี่เข้าไปใกล้ๆไปกราบไหว้สักการะองค์พุทธปฏิมารูปสำคัญของวัดท่าสะแบงนามว่าพระพุทธสิหิงหงสาหลวงพ่อแสนคำครับ
อันนี้คือแม่มาขอเราได้ใช่ไหมคะ
แม่นแม่นได้แม่ก็เลยเอามาไหว้เพิ่นซื่อๆลูกเฮาบ่บน <laughs> เพิ่นบ่ให้บน
อันนี้แม่ขอเรื่องหยังจ๊ะ
เรื่องโชคเรื่องลาภแล้วก็ครอบครัวพวกหนี้สินนี่ล่ะให้เฮาได้ปลดได้เบาลงงี้แหมลูก
อ๋อ อันนี้แม่ถวายเท่าใดจ๊ะ
100 ฟองลูก
อ๋ออันนี้คือได้บอกเพิ่นก่อนบ่จ๊ะหรือ
บ่
คือขอซื่อๆแล้วอ๋อแล้ว
คือ ขอซื่อๆแล้วเฮาก็เอามาถวายเพิ่น
วันนี้เป็นวันดีวันมงคลเป็นวันอุดมฤกษ์อุดมชัยอุดมในพิธีได้รอพีมวลสารรุ่นอุดมทรัพย์ของวัดท่าสะแบง
ครับ
วันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ก็คือเขาจะมีการทำพิธีวันนี้
ใช
ครับ
่
นำเอาพระดังๆอ่ะพระเครื่องดังๆที่ชำรุดใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่า
แล้วก็เอามารวมกันเขาจะ
ครับ
ฮะ
บริจาคมารวมๆกันมูลค่าแบบเป็นล้านๆอ่ะโก
โอ้ ไม่บริจาคนะครับ
อ่า
ยังไงอ่ะ
ซื้อมาด้วยปัจจัยเลย
ซื้อด้วยเหรอ
ครับ
โอ้
คนที่ไปแม่งานอะไรเงี้ยเหรอ
คนที่เป็นผู้อุปถัมภ์ในงานคือมาดามเดียครับท่านปฐมาภรณ์เตมียเวทอุปถัมภ์ในงาน
โอ้ เหรอ
ซื้อมวลสารมาเกือบพันล้านครับ
วันนี้เขาอยู่ไหมจะขอสัมภาษณ์ได้ไหม
อยู่ครับ โชคดีมากแล้วก็มวลสารในชุดนี้นะครับมวลสารท่าสะแบงดินท่าสะแบงมวลสารท่าสะแบงว่าแพงแล้ว
ฮะ
อ่า
มารวมกับมวลสารของมาดามเดียที่จะถวายในวันนี้อีก
เอาวันนี้แบบเด่นๆเลยมวลสารที่บอกว่าเด่นเลยมีอะไร
สมเด็จวัดระฆัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่เป็น10 ล้านนะ
เดี๋ยว
ใช่
เขาเอามาหลอมใหม่เหรอ
ใช่
วันนี้ได้ดูเหรอ
เอาสมเด็จวัดระฆังมา
เห็นในงานเลย
โอ้
แล้วก็ไม่ใช่อุปโลกขึ้นมาเป็นสมเด็จวัดระฆังที่มีการรับรองจากสมาคมด้วย
เอาแล้วผมจะมีโอกาสได้คุยกับพระอาจารย์ไหมวันนี้
มีแน่นอนครับ นี่พระอาจารย์เมตตาทุกคน
คุณผู้ชมโชคดีมากเลยนะตอนแรกเราตั้งใจจะพามา
ครับ
มามูฮะมาดูวัดดูโอ้โห
แล้วก็แบบก็รอลุ้นว่าเอ๊ะจะมีโอกาสเจอพระอาจารย์หรือเปล่าปรากฏเขามีพิธีด้วยได้เจอพระอาจารย์ด้วย
ครับ ได้สัมผัสได้เห็นเป็นบุญตาได้เจรจาเป็นบุญปาก
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
วันนี้โชคดีของเราครับไป
เอารบกวน
ไปครับผม
เรียนเชิญเลยครับ
เลยฮะขอบคุณครับไปคุณผู้ชมตามไปครับ ผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับแม่งานคุณเดียสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เล่าให้เราฟังหน่อยทำไมถึงมีการรวบรวมเอาวัตถุมงคลเนี่ยฮะมาทำในครั้งนี้ครับ
ค่ะจริงๆแล้วว่าคือตัวเดียเองอ่ะต้องบอกก่อนว่าเดียเป็นคนที่ชอบพระเครื่องแล้วก็พระทุกๆแบบเครื่องรางทุกๆชนิดเนี่ยคือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบอยู่แล้วแล้วก็มีการสะสมมาหลายเป็น10 ปีอยู่แล้วค่ะ
อืม
ความคิดที่อยากจะสร้างพระเนี่ยมันอยู่ในหัวมาตั้งนานแล้วว่าเราอ่ะอยากจะทำพระรุ่นหนึ่งที่เราเป็นโยมอุปถากให้ได้ทำประโยชน์ด้วยแล้วก็ได้ทำพระที่แบบว่าถูกหลักตามโบราณที่เคยทำมาแล้วก็รวบรวมเอาเกจิหรือว่าพระทั่วตั้งแต่สมัยก่อนที่ว่าเป็นพระเกจิดังๆแล้วก็เอามาทำพระรุ่นหนึ่งที่เราตั้งใจอย่างนี้อยู่แล้วอะ
ครับ
อ๋อก็เลยมีการทำเป็นพลีมวลสารเกิดขึ้นมา
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็คือจะกำลังตอนนี้เรากำลังทำพระรุ่นที่ชื่อว่าอุดมทรัพย์
อืม
ของวัดท่าสะแบงของพระอาจารย์ต้อมนะคะ
ครับ
ทางวัดได้เป็นคนจัดสร้างเองแต่ตัวเดียเนี่ยเป็นแค่โยมอุปถากในการมาช่วยดำเนินงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถวายมวลสารทั้งหมดเนี่ย200
ฮะ
กว่าชิ้นเกือบ300 ชิ้นเนี่ยซึ่งมีมูลค่านับร้อยล้านนะคะ
โอ้โห
อื
โดยประมาณแต่มวลสารทั้งหมดเนี่ยมีการเก็บเอามาไว้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีบางส่วนที่ได้รับความกรุณาจากพี่ๆเซียนที่อยู่ในวงการทุกๆคนผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนแล้วก็
ม ครับ
อืม
บรรดาพี่ๆน้องๆที่คร่ำวอดกันในเครื่องรางใช่
ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ให้กันมาเต็มไปหมดเลย
ให้กันมาค่ะแล้วเราก็เอาเครื่องรางเนี่ย พื่อความสบายใจเราก็เอาไป cer ทุกชิ้นเลย
โอ้โหทุกชิ้นนะย้ำ
อืม
ทุกชิ้นค่ะทุกชิ้น
นะ การันตีหมดเลยของแท้แน่นอน
การันตี ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการจัดทำหนังสือพระรุ่นนี้ว่ามวลสารที่เราเอามาใช้เนี่ยเป็นมวลสารของพระวัดอะไรบ้างรุ่นอะไรบ้างโดยสมาคมเนี่ยก็สามารถเนี่ยคีย์เข้าไปในสมาคมแล้วก็เช็คได้ด้วยว่าพระรุ่นนี้เป็นปีอะไรสร้างเมื่อ
อืม
ครับ
ไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
มีเน้นไหมฮะว่าพุทธคุณจะต้องเด่นไปทางไหน
คือถ้าจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เขาจะทำครอบคลุมอยู่แล้วแต่ชื่อรุ่นก็อุดมทรัพย์เนาะ
อืม เน้นเงินนะสิ
ใช่
อืม
<laughs> มูเรื่องการเงิน
เดี๋ยวหลังจากทำมาแล้วเนี่ยฮะวัตถุมงคลเนี่ยนะฮะเราจะยังไงปล่อยให้คนบูชากัน
คือวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็คือวัดจะออกจากจำหน่ายก็ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาร่วมทำบุญกำไรที่เราได้จากการออกวัตถุมงคลและจำหน่ายเนี่ยก็คือทั้งหมดจะเป็นของวัดซึ่งพระอาจารย์ท่านดำริว่าคือหนึ่งเลยท่านก็จะเอาไปทนุบำรุงวัดแล้วก็สร้างโบสถ์แล้วก็ส่วนหนึ่งหลักๆเลยท่านจะเอาไปบริจาคให้กับสภากาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
ซึ่งสร้างอาคารกาชาดเพื่อให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดเนี่ยได้ใ
อืม
โอ้โห
ช้กันใช่ค่ะ
ไปช่วยเหลือคนด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ดีมากๆเลยฮะ
เอาละเดี๋ยววันนี้เราจะตามติดนะฮะดูพิธีในการทำกัน
ครับ
ว่าเป็นยังไงกันบ้างขอบคุณมากๆนะครับมาดามเดียขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ก๊อ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ฟมากๆขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
พี่โกบอยมากๆเลยค่ะ
เราอยู่กับคุณต้อมนครสวรรค์ฮะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผม
ครับผม
ครับผมต้อมนครสวรรค์นะครับพี่โกบอยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมอยากรู้จริงงานในวันนี้วัตถุมวลสาร
เอาเด่น
มีอะไรเอาเด่นๆเลย
ต้องบอกว่ามวลสารที่เด่นนะสมเด็จวัดระฆัง
ๆ
แล้วก็สมเด็จบางคนพรหมซุ้มกอ
อ่า โอ้โห
ผงสุพรรณนางพญา
โอ้โหโอ้โห
อืม
แล้วก็พระที่เป็น super special คือเบญจภาคีทั้ง5มีหมดเลย
ครับอยู่ในนี้หมดเลย
อยู่ในนี้หมดเลยอยู่ในนี้หมดเลย
โอ้โห
คุณพอจะตีเป็นมูลค่าให้เราคร่าวๆได้ไหม
เอาว่
วันนี้ที่เอามามวลสาร
ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย
า ผมว่าเกิน200 ล้านนะ ตัวเรา
มีหน้าล่ะเจ้าหน้าที่แบบคุมเข้มเลย
ต้องบอกว่านี่บอกเลยสุดยอดมวลสารอีก20 ปีผมว่าก็ไม่มีใครทำ
นี่ไง
อืม
ไม่มีใครทำผมกล้าพูดได้เลยแล้วผมก็ไม่กล้าทำ
เออ
ครับ
เออ
เพราะว่าต้องบอกว่าคนสร้างเนี่ยเขาตั้งใจสร้างให้มันออกมาแบบใจเขาใจเราเขาอยากจะสร้างออกมาให้ดีทั้งเกจิอาจารย์ที่ดีแล้ว
อืม
ครับ
ก็มวลสารที่ดี
วัตถุมงคลที่สร้างครั้งนี้นะแบ่งแยกออกมาเป็นยังไงบ้าง
อ่า
โอ้ต้องบอกว่าแบ่งแยกเมตตาแคล้วคลาดเอาว่าถ้าเป็น
ครบ
ครบวงจรเลย
อืม
เอาว่า one stop service ครบทุกหลวงพ่อเลยที่คุณอยากได้
เออ เมื่อกี้ที่พูดมาประโยคหนึ่งผมสนใจมากที่บอกว่าอุ้ยไม่รู้อีกนานแค่ไหนกว่าจะทำได้ขนาดนี้เพราะนั้นวันนี้โดยส่วนตัวคุณนะถือว่าแบบเป็นการแบบว่าที่แบบใหญ่ไหม
มวลสาร ใหญ่มากโอ้นี่ไม่มีเลยแบบนี้จะมาออกใบ
อืม
certificate ทุกหลวงพ่อเลยเป็นผมผมก็ไม่ทำเพราะอะไร
<chuckles>
ผมเป็นเซียนผมไม่ได้คิดถึงนี้ว่าผมก็ใช้ชื่อตัวผมเนี่ยการันตีพระอยู่แล้ว
เออ เออ
ครับ
แต่บุคคลที่เขาสร้างมาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้สิมันต้องให้ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าพระที่มวลสารมาต้องแท้หมดเลย
อ
อ่า
ต้องบอืกเห็นพ้องต้องกันเลยว่าพี่ดูไม่เป็นทุกคนก็ต้องดูได้เป้าหมายคือมีใบรับรองของสมาคมเลยว่าพระชุดนี้แท้ทั้งหมดเลย
ม อืม
อ่า
แต่ทีนี้ตัวมวลสารหรือพระที่เราเอามาเนี่ยก็คือต้องบอกกับคุณผู้ชมเป็นพระที่ชำรุดด้วย
ใช่ชำรุดสุดแตกหักสึกออกสภาพเอาว่าหลวงพ่อท่านก็คงถ้าบอกได้ท่านคงไปทำมวลสารเถอะ
นะฮะ
คงไม่ได้เอาพระที่สมบูรณ์แบบไม่หักหรืออะไรมันทำเขาเรียกว่าอนุรักษ์พระเครื่องไม่งั้นจะไม่เรียกอนุรักษ์
แล้วก็เขาไม่ทำกัน
ใช่
ถ้าเกิดว่ายังสมบูรณ์มากอย่างนี้เขาไม่เอามาทำอยู่แล้ว
เสียของพี่
วันนี้จะเป็นครั้งเดียวแล้วที่ทำแบบนี้ได้ผมว่าต่อไปผมก็อาจจะมีคนทำแต่ทำไม่ได้ตรงที่ว่ามวลสารที่ทำมาเนี่ยเขาเอาของตัวเองทำด้วย
ให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่หน่อยที่กำลังรอวัตถุมงคล
ถ้าพารุ่นนี้ไปผมก็ไม่รู้ท่านจะไปหารุ่นนี้แบบที่ไหนที่ไหนอีกแล้วไม่มีแล้วแล้วผมเชื่อว่าตัวผมเองผมยังต้องเช่าเลยเพราะว่ามวลสารแบบนี้ผมมีตังค์100 ล้าน200 ล้านผมก็ไม่สามารถเช่าได้หมดเนี่ยเช่าไม่หมดอยู่แล้วเพราะมันเยอะมากแล้วมันแพงมากแต่ว่าคุณเช่าพระรุ่นนี้อุดมทรัพย์หรือพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงเนี่ยคุณได้ทั้งหมดเลยในมวลสารชุดนี้แล้วก็วิธีการเขาทำตามโบราณหมดเลยแล้วก็วัตถุประสงค์คนสร้างก็ดีเอาเงินถวายวัดวัดจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เขา
โอ้โห
ต้องบอกอย่างนี้
ต้องรอกันนะรุ่นอุดมทรัพย์นะขอบคุณมากครับคุณต้อม
ขอบคุณครับยินดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้พวกเราโชคดีมากนะฮะได้มีโอกาสเจอพระอาจารย์ต้อมด้วยนะครับกราบนมัสการก่อนเลยครับ
สาธุสาธุสาธุ
วันนี้ทราบมาว่าเดี๋ยวจะมีพิธีพลีมวลสารด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่
โอ้โหโชคดีมากเลยตั้งใจจะมาพาคุณผู้ชมมาพบกับประวัติของวัดมาเจอพิธีนี้พอดีนะฮะก็เลยมาขอสอบถามเป็นความรู้ครับอาจารย์พิธีพลีมวลสารคืออะไรครับ
คนโบราณเนี่ยเขาสร้างพระเขาสร้างบรรจุพระเจดีย์
อ๋อถวายไว้เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
ให้กับวัด
ให้กับวัดแล้วเราก็ต้องมีพิธีพีกรรมหรือพิธีผาติกรรม
ครับ
ออกจากสงฆ์ก่อนสละออกแล้วเราก็มาทำพิธีพีแต่พระส่วนใหญ่ 90% 100% ก็เป็นพระที่ชำรุดนะไม่ใช่ว่าเป็นพระที่สมบูรณ์คือพระที่แตกที่หักหรือเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่ชำรุดแล้วเราก็เอามาทำใหม่ให้เป็นองค์พระที่สมบูรณ์แล้วก็อาศัยว่าเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์คนเขาสร้างพระเนี่ยเขาก็สร้างด้วยของวิเศษทั้งนั้นแหละ
ต้องไปหามวลสารมาแต่มวลสารแต่ละอย่างก็จะมีความหมายแต่ละอย่างที่เป็น
โอ้ยเยอะแยะแล้วยิ่งโบราณเขายิ่งทำ ดีกว่าเราเป็นร้อยๆเท่า
ครับ ครับเป็นมวลสารที่เรียกว่ามีคุณวิเศษในตัวอยู่แล้วไม่ใช่มวลสารของยุคโบราณ
ใช่ใช่ ทั้งว่านยาทั้งผงทั้งดินแต่ส่วนใหญ่โบราณจริงๆเขาก็ทำแต่เนื้อดินผสมเกสรเพราะว่าในสมัยโบราณมันเขาหวงแหนแผ่นดินแล้วมันเป็นกุศโลบายเอาไว้แก่ทหารในสมัยนั้นเพราะว่าคนโบราณมันแย่งชิงแผ่นดินกันเนี่ยแล้วสูงสุดของคนโบราณก็คือดินโลหะเยอะแยะเขาก็ไม่ได้ทำนะสมัยโบราณเขาก็เอาแต่เนื้อดินเพราะทุกอย่างมันเกิดจากดินแล้วมันก็เป็นกุศโลบายแต่สมัยโบราณน่ะพระไม่ได้สร้างพระมีแต่ฤาษีทั้งนั้น
ก็มีจารึกใบลานว่าฤาษีผู้มีฤทธิ์
ฤทธิ์นะ
ทั้งสี่อะไรเงี้ยครับ
ใช่
อ๋อครับ
สมัยนั้นน่ะนิกายเถรวาทเนี่ยมันเป็นอเทหวนิยม
อาแต่ฮะคือไม่นิยมของไม่นิยมวัตถุมงคลนะครับ
นะ
อืม
คง สงฆ์ก็มีแค่หน้าที่อธิษฐานจิตบรรจุพระเจดีย์เฉยๆก็ยังมีคติมาทุกวันนี้แหละนิมนต์พระไปนั่งอธิษฐานจิตพอฤาษีแต่ละองค์ท่านก็มีอภิญญาเ
อ๋อ
ครับ
ขาก็เวลาเล่นกสิณดินอย่างเงี้ยตรงไหนที่เป็นสินที่มันเกิดจากกสิณแล้วมันก็จะกลายเป็นสีอรุณเขาก็จะเอาดินตัวนั้นมาปั้นเป็นรูปพระเพื่อเป็นพุทธบูชาให้แก่พระพุทธเจ้าสร้างสถูปเจดีย์ไว้บรรจุ
ครับ
ครับ
สมัยโบราณไม่นั้นก็เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านก็โปรดสร้างเนื้อชินอย่างเงี้ย
ครับ
เนื้อชินเงินเนื้อทองคำอย่างเงี้ยก็จะเป็น
อ๋อพวกนี้จะเป็นพวกที่มีกำลัง
มีกำลัง
มียศมีฐานมีบรรดาศักดิ์จะสร้างอีกเนื้อหนึ่ง
ใช่แต่อีกเนื้อหนึ่งนะโบราณคดีที่พวกเขาไปจารึกอยู่ที่แผ่นศิลาจารึกนะก็เหมือนที่นี่ก็จะมีกุพระนาดูล
ครับ พระกรุนาดูลครับครับครับ
พระกูนาดูลร้อยเอ็ดนี่ก็จะเป็นพระเมืองไพ เมืองไพ 1,400 ปีฤาษีสหัสพรหมมั้งเป็นคนสร้างเป็นอาจารย์ฤาษีใหญ่สร้างแล้วก็เอาใช้วรรณะทั้งสี่ก็คือพวกที่คนโบราณเขาถือกันเป็นวรรณะ
อ๋อกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรอ๋อครับ
ใช่ กษัตริย์ก็จะฝังไว้ในสถูปส่วนหนึ่งก็จะอยู่ข้างกำแพงอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่รอบกำแพงก็จะเป็นไหคนโบราณเขา
ครับ
ครับ
จะฝังรอบ
อ๋อ
อีกวัดหนึ่งก็จะเป็นถ้ำทำด้วยข้างด้วยว่าน ด้วยดินอย่างเงี้ย
คลั่งว่านดินอ๋อเป็นแบ่งเนื้อออกไป
ตรงนี้ วันนั้นก็จะฝังไว้รอบกำแพงกำแพงฝ่ายนอกฝ่ายในอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะฝัง
ผมได้ข้อมูลมาว่าพระอาจารย์เวลาพรีมวลสารเนี่ยต้องมีวิธีการพรีมวลสารตามธาตุด้วยครับหมายถึงว่าไปสถานที่ที่เป็นธาตุต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อันไหนที่มันสมบูรณ์นะถ้าในคติของมหาทิพมนต์เนี่ยวัดนี้สืบทอดตำราทิพมนต์หลวงทิพมนต์หลวงก็คือตั้งแต่สมัยหลวงปู่ขันติพิรมนั่นแหละร้อยกว่าปี
ครับ
เพราะว่าหลวงปู่ท่านก็เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในสมัยนั้นที่ท่านสอนวิชาคมหรือมูลกระจายนสูตรเนี่ยคนก็ต้องมาเรียนกับท่านหมด
อ๋อครับมูลกระจายผมเคยได้ยินบ้าง
ในสมัยอีสานนะ
ครับครับ
ครับ
สมัยอีสานพระภาคกลางก็มาเรียนเยอะนะสมัยก่อน
ครับ อ๋อ
แล้วตำราทิพมนต์ก็จะสืบทอดกันมาแล้วก็ไปสืบทอดกับหลวงปู่ใหญ่ที่บ้านของเมาฉันเป็นเณรอยู่กับท่านสมัยก่อน
อ๋อครับ
ตามพิธีกรรมการตั้งธาตุโลหะธาตุของดิน ธาตุของน้ำ ธาตุของลมของไฟโลหะธาตุเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากธาตุสี่ขันธ์ห้ามันเราจะทำยังไงให้ทำให้โลหะนั้นเนี่ยมันไม่ตายการปลูกเสกหรือการอธิษฐานจิตเนี่ยมันก็จะมีโลกุตระกับโลกิยะแต่ถ้าโลกิยะเนี่ยถ้าผู้เสกตายไปแล้วก็แล้วไปหมดมันก็ไม่เหลือ
มันก็จะหมดไป
ก็ดูสมเด็จพุทธจารย์โตนะท่านมรณภาพกี่ปีแล้ว
เป็นร้อยแล้ว
ท่านก็ยังดีนั่นแหละคือโลกุตระ
อธิษฐานด้วยธรรม
ใช่
โอมนมัสการเดช ข้าจะขอไหว้พระมเหสวนผู้เป็นเจ้าจงเสด็จลงมาฟากฟ้าและดินตั้งสมุทร
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ
แล้วคุณผู้ชมนะครับทั้งหมดนี้ถือว่าแบบเป็นบุญกับผมนะพี่ก๊อฟกับบุญกับรายการมากนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมมีโอกาสได้มาแบบทำพิธีอะไรแบบนี้นะ
ครับ ใช่ของผมด้วย เขาเรียกว่าพลีมวลสาร
เป็นการรวบรวมมวลสาร
พระเครื่องที่ดังๆอ่ะราคาแบบเป็น10 10 ล้านนะคุณผู้ชมนะฮะเข้ามารวมกันแล้วก็มาบดแล้วก็ทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัตถุมงคลที่ชื่อรุ่นว่าอุดมทรัพย์
เนี่ยนี่คือพระเครื่องนะถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วตัวพระเนี่ยเมื่อกี้เราพี่ก๊อฟได้มีโอกาสแบบไปปั๊มแม่พิมพ์ด้วยอ่ะผมเห็นแบบนี่คือครั้งแรกในชีวิตนะและนี่คือยังไม่เสร็จนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเขาต้องการทำพิธีไปเตาเผาเผาเสร็จปุ๊บออกมาแล้วมาเจาะเพื่อฝังตะกรุดอีก
สุดยอด ฮะ เดี๋ยวมีทำพิธีอีก ฝัง
นี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตเลยอะ
โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆตอนทำพิธีนะคุณเมฆเนี่ยฮะ
ก็
เป็นรูปพญานาค คุณผู้ชมนะครับถ้าหากว่าอยากจะให้เราเนี่ยพาไปดูพิธีอะไรอีกแนะนำมานะ
คอมเมนต์มาฮะบอกมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่อง Koboykrush หรือช่อง
ก๊อฟเบญจพลทีวีได้หมดฮะ
ใครจะชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยขอบคุณที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ก๊อฟขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ